วันนี้ครับเราจะมาขุดดินกันครับคุณผู้ชม รถเทดั้มเจ้าเก่าเจ้าเดิมพร้อมแล้ว แมคโครก็พร้อม
เรียนส่งน้าโต้ตัว
พี่เฉียมมาขุดดินเร็ว มาขุดดินเร็วมาขุดดินให้นาเจ้าหน่อย เร็วตรงนี้ พี่แชมป์มาขุดดินตรงนี้ให้หน่อย เร็ว ถ่ายวิดีโอได้นี่พี่แชมป์ถ่ายไหม ถ่ายไหม
เรียนดำน้ำโต้
อื ม
นี่ไงพี่เห็นเห็นอันนี้อยู่บ้านยาย ทำไมพี่ไม่ได้เอาไป
อืม
เดี๋ยวเครื่องรถแมคโคร
ตึม
ปิดเครื่องรถแมคโครเลย
พี่แชมป์ดูรถแมคโครยกล้อได้ รถแมคโครยกล้อได้
พี่เพียงตักเหลวเว เววดูนี่เวว ได้ไปถูพี่เทมให้หน่อย
เอ้า พักกินน้ำกลับมาทำไมดินเหลือแค่นี้ ฮะ มีใครมาขโมยดินไป
ดู ได้
เอ้า รถแมคโครคว่ำ
ดูได้
เอ้า
ดาดูลาย
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเราจะมาสืบกันว่าใครทำ รถแมคโครคว่ำแล้วก็ใครมาขโมยดินโอเคครับ